จี แอล เอ็น Online Conference สองพันยี่สิบเอ็ด มิติใหม่ของการสัมมนาแบบออนไลน์ ที่อัดแน่นไปด้วยความรู้ในการพัฒนาภาวะผู้นำ ที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำของคุณได้อย่างแท้จริง พบกับสุดยอดวิทยากรที่ได้รับการยอมรับระดับโลก ที่จะมาปลุกแรงบันดาลใจและให้แนวคิดที่น่าสนใจ ผ่านการสัมมนาครั้งนี้ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ค่าลงทะเบียน หนึ่งพันห้าร้อย บาท พิเศษสุด หนึ่งร้อย ท่านแรก เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษสุดๆ สำหรับสมาชิก ดี อ ลงทะเบียนร่วมสัมมนาฟรี สมัครภายในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้
ในฐานะผู้นำ พวกเราต่างเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อนและท้าทาย และเราก็ฉุกคิดว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นทักษะทางธุรกิจที่สำคัญที่จะช่วยเราก้าวไปข้างหน้า Fredrik Haren เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเรื่องความคิดสร้างสรรค์ในธุรกิจ และเป็นผู้เขียนหนังสือ The Idea Book ท่านเกิดในสวีเดน และปัจจุบันอาศัยอยู่ที่สิงคโปร์ เฟรดริกจะบรรยายว่าทำไมความคิดสร้างสรรค์ถึงเป็นเรื่องยากกว่าที่เราคิด และท่านจะช่วยเราให้เรียนรู้คิดแบบสร้างสรรค์มากขึ้นในฐานะบุคคลและองค์กร